สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ ร้านนรัญศักดิ์ทัชซาวด์ นะครับผมก็สวัสดีนะครับ ชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งแล้วก็ชมรมคนรักเครื่องเสียงแล้วก็FC ทุกท่านนะครับที่ติดตามช่อง YouTube นะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ ชมนะครับคลิปนะครับที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผมวันนี้ก็จะมานำเสนอนะครับ power นะครับ ACM นะครับ Audio นะครับตัวนี้เป็นรุ่นKT 4200นะครับตัวนี้นะครับเป็น รุ่นที่ว่าเสียงดีชัดเจนนะครับรุ่นนี้นะครับเป็นตัว แล้วก็เป็น power 4 channel นะครับตัวนี้นะครับก็จะมีแต่ละ channel นะครับแต่ละ channel ก็จะมีตัว สำหรับคัดนะครับที่จะว่าจะให้มันติดโลไหมครับหรือจะเอา เสียง high ขึ้นให้มันชัดเจนนะครับ high ก็ให้มันชิดกว่าเดิมก็ได้นะครับแล้วก็ปุ่มข้างหลังนะครับเดี๋ยวเรามาดูปุ่มข้างหลังนะครับ เดี๋ยวเปิดแฟลชนิดนึงนะครับ นี่ครับตัวข้างหลังก็จะมีทุก channel นะครับที่มีให้คัดนะครับก็ถือว่า เทคโนโลยีนะครับ สมัยใหม่ก็โอ้ ดีขึ้นมากว่าเดิมเยอะนะครับสำหรับลูกค้านะครับตัวนี้เป็นรุ่นของแท้นะครับงานแท้นะครับของแท้เลยนะครับแท้ 100% นะครับเป็นรุ่นKCM นะครับ Audio นะครับ KT 4200นะครับผมมีบาร์โค้ดติดเรียบร้อยนะครับ สำหรับลูกค้าที่ว่าเอาไปเล่นงานดนตรีนะครับงาน ที่อยู่ฟังในบ้านนะครับในก็งานต่างๆได้นะครับเสียงใสแน่นอนนะครับ คุ้มกับราคาที่ลูกค้าซื้อไปนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ กำลังมองหานะครับผม ACM นะครับ Audio นะครับ ตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับ 7,500 บาทถ้าไหนสนใจนะครับด่วนเลยนะครับ ด่วนเลยนะครับสนใจสินค้านะครับ 7,500 บาทเท่านั้นนะครับ KT นะครับ 4,200 นะครับ ก็ตัวนี้นะครับทุก channel นะครับตรงนี้ก็จะคัดนะครับก็ จะคัด low นะครับแล้วก็ high นะครับจะให้มันติด low ไหมหรือจะให้แบบว่าออกเฉพาะ mid high ก็ได้นะครับสำหรับลูกค้านะครับ อยากเลือกนะครับทุก channel นะครับหรือจะขับเบสก็ได้นะครับเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้ก็จะเป็นบัตรแท้นะครับบัตรแท้เลยนะครับก็ ผมก็จะลอง test เครื่องดูนะครับว่าน้ำเสียงเป็นยังไงบ้างนะครับ ราคาแค่ 7,500 บาทเท่านั้นนะครับคุ้มกับลูกค้า ซื้อไปได้เลยนะครับ12 channel ละ2ดอกนะครับแท่นเดียว8ดอกเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ จะใช้งานนะครับผมหรือ15 channel ละ2ดอกก็ได้เช่นกันนะครับ สำหรับกลางแหลมก็ได้นะครับลูกค้าที่ซื้อไปนะครับ ถือว่าคุ้มกับราคานะครับ ราคานี้นะครับ
ก็เห็นเธอยังไปเดินกับเขา ไม่เคยนึกเลยว่าจะทำกับเรา อุตส่าห์เอาใจเอาความรักจริงมอบให้เธอที่แท้เปลืองตัว อยากให้เธอลองมาเป็นให้ไม่เห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย หากเจอกันก็ไม่ต้องมาทัก คนรักเก่าเขายังดีกว่าฉัน ทางที่ดีไม่ต้อง
ตัวนี้นะครับเป็นKT นะครับ 4,200 นะครับ ACM นะครับ ของแท้นะครับแน่นอนนะครับของแท้นะครับ 100% นะครับ มือหนึ่งแจ้งลูกค้านะครับมือหนึ่งราคาอยู่ที่ 17,000 บาทนะครับแต่ผมขาย ครึ่งราคานะครับ 7,500 บาทนะครับแต่สภาพสวยแน่นอนสำหรับลูกค้าที่ไปใช้งานนะครับ Power 4 Channel นะครับผมก็จะต่อแค่ Channel เดียวอีก3 Channel ไม่ใช่ว่าจะใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ผมต่อแค่ Channel เดียวฟังตู้นะครับเทสเสียงให้ลูกค้าน้ำเสียงนะครับก็พอโทรศัพท์เสียบเข้า power เลยไม่ได้ปรับไม่ได้ปรุงอะไรเลยครับ
ดีเหมือนกันจงกลับไปหาคนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บ เดียว อยากให้เธอลองมาเป็นให้มาเห็นได้มาเจอแบบฉันบ้าง จะได้รู้ว่าที่ทำอย่างนั้นมันท้าทาย จบเพียงนี้มันก็ดีเหมือนกันจงกลับไปหา คนเก่า ส่วนตัวเรายังคงเดินก้าวไป เจ็บนิดเดียว
นะครับราคาแค่ 7,500 บาทนะครับหรือพี่ๆท่านไหนนะครับอยากแลกตีเทิร์นนะครับก็เอามาแลกตีเทิร์นได้อยู่คลองสามคลองหลวงปทุมธานีนะครับหรือพี่อยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ส่งมาแลกตีเทิร์นได้หรือจะเป็นสินค้าต่างๆนานาเกี่ยวกับ สินค้าทางร้านนะครับว่าจะเป็นสินค้ามือหนึ่งมือสองก็มีให้ท่าน มีให้สำหรับพี่ๆทุกท่านนะครับที่ ติดตามนะครับ ทุก ครบวงจรนะครับอยากได้สินค้าตัวไหนจะเป็นสินค้ามือหนึ่งมือสองก็ทักเข้ามาได้นะครับสินค้าหนูครับก็จะมีเยอะนะครับก็ทยอยรีวิวไปทีละตัว2ตัวนะครับก็ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านนะครับมีเวลาก็อย่าลืมแวะมาชมสินค้าได้อยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับราคาแค่ 7,500 บาท ก็ฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางร้านเดี๋ยวมีเวลาก็ รีวิวสินค้าเรื่อยๆนะครับสำหรับชมรมเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับถ้ามีเวลาก็จะมารีวิวสินค้าอื่นๆนานาอีกนะครับไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ